ผู้เคียงคององไงไม่บองคนบานีขัดเตือนพับพับนับหน่อย ขัดยาบีเตนนางพีปักปั๊มของนี่เติมไม่เติมท้องฟ้าใจยันตะวันเบื่อเสียงอับวับวันตาเตือนให้ใจขึ้นคงห้าได้วงฟ้าคนนิ่งมือจึงกองกองเนี่ย
เอาจบแล้วเหรอ
ไม่หาไม่หามองสีดำดำอ่ะ
ผาจบแล้วเหรอ
สีดำอ่ะคืออะไร
เดี๋ยวร้องให้จบเดี๋ยวป้าให้ร้อยหนึ่ง
หึ
เร็ว
สีดำมันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ผาร้องให้จบเร็วเดี๋ยวป้าให้ร้อยหนึ่ง
ร้องใหม่ร้องใหม่
เร็ว เดี๋ยวป้าตบรางวัลให้ร้อยหนึ่ง
นกน้อยคอยบินมาเจริญคิดคิดบีไว้กังวลให้หมนหรือไทยมาหานมามิให้คนใจนี่โคเคียงคองวงไงไม่บอกคนบานี
อืม
ขาดเดือแหลมพับพับนับหมอนขัดยาวีต้นในน้องพีบอกบางคงนี่ทนไม่ทน
เอาต่อต่อ
ได้ต่อ
จบยัง
ขอดูตอนหน่อย
ร้องให้จบก่อน
เร็วเดี๋ยวตบ
ท้องฟ้าใส
นกน้อยค่อยบินมาเจอเลยคิดคิดพี่
รางวัล เอ้า
จะจบไหมวันนี้
ไว้กังวลให้มันในใจมอง
ไม่
หาดบ่มินให้คน
ขาไม่ต้องยกสิหรอกขาเอาแต่เสียง
เมื่อวานโดนเป็ดไอ้โดนห่านกัด
คงไ
อ้าว
อื้อหือเตะแม่งซะ
งไม่บองคนบานี
อย่างลูกบอลเลยแม่โมโหกัดแล้วกระชากนี่เลยนะ
ขาดยาแหลมพับพับมาบมอนขาดยาบีต้นในน้อง
ทำไมอ่ะ
มันกัดอย่างเงี้ยนะห่านมันดุ
พี่ บอกปามของนี้
ดุกว่าหมา
เหรอ
ไม่เดิมไม่ทม
เนี่ยกัดซะเป็นแผลเลยเนี่ยหัว
ท้องฟ้าสาย
ปก
เข่า
ยันตะวัน
ปกติมันจะแค่ไซไซ
ไม่สายห่านนี่กัดเลยแม่
เดือน เหนื่อย
เนอะ
หมายัง
เหนื่อย
เหนื่อยเลยเหรอตะวันเรียนอะไรต่อ
กลัว เก็บโมเก็บมายงชิดเขาป้อมาข้างหลังหัวต่ำมาเราไม่ทันระวังมาถึงกัดใส่ยีนนะ
นกน้อยคอยบินไม่ได้เลย คิดคิดบีวายกังวลให้มนหรือไทยมอ
กัดกระชากเลยบอก มึงไม่ปล่อยใช่ไหม
หากบ่
พอดีแกใส่รองเท้าผ้าใบด้วยไงเตะแม่งปิวเลย
มีใจคนสนิทผู้เคียงคอ
แล้วมันก็มาอีกนะ
ไงไม่บอมคนบานีขาดยาแหลมพับพับมาบหน่อย
บอกมึงมาดิมึงมา เดี๋ยวกูจะเตะให้ปีกหักเลย พอตอนหลังได้แต่มอง บอกมึงไปเลยนะมึงไม่รู้จักเจ้าของบ้านเดี๋ยวมึงตาย
ขาดยาบีต้นน้องพี่
พอนั้นเสร็จมันก็
บอกความคงนี้โดนไม่โดน
ถ้าไม่เอิบเอิบเอิบไปทางอื่น มีอยู่ที
ท้องฟ้าใจเย็นตะวันเดือ
กัดแม่ แม่จับคอได้เหวียง
เสียงรับบบอลตาจะ
จับแบบเหมือนเหวียงเชือกจับคอได้นี่เหวียง
อาใจ ขึ้นคอ
แล้วใครเลี้ยงอ่ะ
หาเรวงฟ้าคนนิ่งมืดดินดองดอง
ห่าน หลานมาเลี้ยงอยู่หน้าบ้าน ครั้งที่แล้วพ่อเขาเลี้ยงเขาซื้อมาสองตัว
ชีวิตพาทมพ่อวอมา
แล้วนี่มันตายไปตัวเขาก็เลยตั้งชื่อมันไอเดียวดาย
ดดสันสาฟ้าหน้าพาฟอด
พอนั้นเสร็จเช้ามาเลยต้องมาเรียกแล้วเอิบเอิบเอิบโอ้ยนั่นเขาขี้อ้อนไอตัวนั้นอ่ะ
ว่ามันต้นทุวิญญา บันบุญมาฟ้าดาคงดี
อืม
เย
เอาลุงหนึ่งไปตบรางวัลตบรางวัลเร็ว เร็วจบ้แล้วลุงหนึ่งไป
เดี๋ยวลุกขึ้น
ตบรางวัลก่อนตบรางวัลก่อน.